รู้จักนะจ๊ะ
ไปกันนะอรัญญา นามเธอนั้นอรัญญา
มึงตีทำไมเนี่ย
ทำไมไม่เกี่ยวกัน
เออ ไม่ได้เล่นกับมึงด้วย
เออโอ้ ชอบแกล้งสอนรามตลอดเลย ต่อไปนี้นะใครแกล้งสอนรามหักตังคนละห้าร้อย
เออ หักไปเลย
ยกเว้นเบล
ไม่โดน
ไล่ออกเลย ดูช่างน่านิยม ดูน่า รัก น่าชม ดู น่าสม น่าสู่ อันดอกไม้ ตามบ้าน เขา ใส่สาร เคมีแต่ที่ มีดอกออกสี มาจากคนมีความรู้ แต่เธอเป็นดอกไม้งาม ที่เกิดจากธรรมชาติเหมือน เป็นดอกไม้ ประหลาด ที่สะอาด งามรู้ ที่อยากได้ดอกไม้ป่า เอาไว้บูชา เชื่อชู
สั่งมาเยอะ
อรัญญา ยังจด ยังจำทุกทุกถ้อยคำของปู่ อรัญญา จะรักใคร ก็ขอ ให้ใจ เย็นเย็น
นี่กูมองแล้วนะ
ชื่อสมภสิทธิ์ ถ้า เห็น คนนั้น และเป็น เนื้อคู่ ถ้าบอกว่าชื่อ สอนสิง เป็นคู่จริงๆคงไม่ใช่ จะรับได้ แค่ดูใจ ฉันยัง ไม่ให้ รวมอยู่ ถ้าสมภสิทธิ์ ยังไม่เจอ จะรักเธอ ไว้ดวง
สิงห์พี่สอนสิงห์ พี่สอนราม